สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงผึ้ง นะครับ มื้อนี้ ผมสิ พามาเบิ่งผึ้งหางที่เอามาจากกอไผ่ ที่ว่าที่จับนางพญา เมื่อนั้นปรากฏว่าฝนตกลิ้น ก็เลยบ่ได้จับ ก็เลยมาตั้งไว้เลย ในแปดเก้าสิบมื้อแล้ววะครับตั้งแต่เอามาไว้นี่ แล้วก็เฮ็ดกล้องผึ้งไปนำ แล้วก็ กำลังมาตั้งไว้นี่เลย กล้องผึ้งให้ไปรอปีหน้า หาไข่ไว้แล้ว บางหลังก็แล้วบางหลังก็ยังไม่แล้วเนี่ยนี่หลังบ้านแล้วนี่รถเข็นนี่ นี่ ว่าสิ จับนางพญาแบบนี้พอดีมันฝนตกลิ้นก็เลยบ่ได้จับ ก็เลยมาใส่กล้องไว้เลยนะครับมีใส่กุงม่วง ใส่หอมม่วง ปรากฏว่ามันอยู่ บ่ได้หานางพญาบ่ได้กักนางพญามันก็อยู่ แต่ตอนนี้บ่รู้ว่ามันสิสร้างได้จับ ด่างแล้วจักล้วงแล้ว ที่เขาสร้างมาแต่มันก็มีออกบินเขาอยู่บ่ได้ไปเบิ่งจักเที่ย มีโอกาสดีก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ที่ว่าที่จับมันบ่ได้จับก็ได้แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องรู้จักซื่อๆ ออกมาแบบบ่ได้กักนางพญามันก็อยู่คือเก่า ขณะที่อยู่ตัวได้หลายมื้อแล้วปะเนี่ย เก้ามื้อสิบมื้อแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเปิดเบิ่งมันสิมีด่างหลายปานใด ครับสิพาเบิ่งเด้อ ครับเห็นแล้วด่างขาวๆ ข้างใน นี่ลายลายด่างเต็มแล้วสองด่างสามด่างแล้ว แสดงว่าอยู่อีหลี แบบนี้ก็อยู่คือกันครับบ่ได้จับนางพญาหางมันสิอยู่ เป็นแต่เฮ็ดกล้องล่ออยู่ครับเพราะว่ามัน เฮ็ดไปถ่าโซฮอดยามล่อเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองปีใหม่พุ่น ก็สิฮอดหน้าไปล่อ ตัวยามนี้เฮ็ดกล้องล้อไว้ นี่กล้องนี่ก็กล้อง จับมาไว้กันครับนี่แต่ว่านี่ จับใส่ค้อน ได้เกือบเดือนแล้วนี่นี่ก็อยู่กัน ที่เอามาจากโอ่งแล้วนี่ คลิปที่แล้วเอามาจากโอ่ง ห้างหนึ่งมาจากโพ้นก็อยู่ใต้พูนอยู่อยู่หาเจออยู่ไกล สนใจอยากเฮ็ดเด้อครับเด้อเฮ็ดรถนะกล้องแบบเดียวกันนี่แหละ แล้วก็หาขี้ผึ้งมาทาไข่ผึ้งมาทาฝาทาทางเข้าทางออกแล้วค่อยเฮ็ด ให้มันดีๆบ่ให้มันทั้งเทิงมันหัวแล้วก็หากระเบื้องมาปก ฮอดยามเข้ามันก็สิมาเข้ายามผึ้งแยกหัง พุ่นละพฤศจิกาเขาจะไปตั้ง ธันวามกราเขาก็จะเริ่มเข้าบางเที่ยก็เขาหัดตั้งแต่พฤศจิกาปีละไป ไปพุ่นละน้ำสวนยางเขาเจ้าอันนี้เอามาไว้บ้านซื่อๆอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ไว้หลายก็บ่มีน่ากิน บ่มีน่ากินเขาก็สิบ่สามารถอยู่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ ที่ไปสอมพังเพิงต่อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ